ปืนลมยิงตะปูขาเดี่ยว F สามสิบ ยี่ห้อ Dmax ปืนลมยิงตะปูขาเดี่ยวรุ่น F สามสิบ ยี่ห้อ Dmax ครับ เป็นปืนยิงตะปูสำหรับยิงงานไม้ เช่น โครงไม้ ไม้อัด ไม้ไผ่ ตู้ เฟอร์นิเจอร์ ฝ้าเพดาน ปืนรุ่นนี้จะไม่สามารถยิงงานจำพวกคอนกรีตหรือยิงเหล็กได้ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดภายในชุดกระเป๋า F สามสิบ นะครับ อันแรกก็เป็นกระเป๋า รหัสปืน F สามสิบ นะครับ เปิดออกมา อันดับแรกที่จะเจอก็คือใบคู่มือการใช้งานนะครับ ถุงนี้เป็นน้ำมัน แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมสองอันนะครับ อันนี้เปิดออกมาก็จะเป็นปืนตัวปืนลม F สามสิบ นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นใบรับประกัน น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ขนาดตัวปืนกว้าง สิบเจ็ดจุดห้า เซน ยาว ยี่สิบสาม เซน หนา หก เซน safety อยู่ที่ไกปืน copper อยู่ที่ท้ายปืน สามารถเสียบใช้งานได้เลย อันนี้เป็นตะปู F สามสิบ จะเห็นว่าเป็นความยาวสูงสุดที่ใส่ได้เนาะรางมันจำกัดแค่นี้ครับ
เราคือ HI-TOP ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย ปืนลม ตะปูยิง สายลม อุปกรณ์ลม และเครื่องมือช่าง หากสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ช่องทางไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ